เมื่อเราเริ่มต้นที่จะขี่จักรยานเดินทางไกลนะครับ อย่างแรกที่มันควรจะมีนะครับ ก็คือตะแกรง หรือแร็คแต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยนะครับ จะใช้วิธีการแบกเป้เอาก็ได้ แต่ว่าผมเองเนี่ยเคยลองใช้แล้วรู้สึกว่าขี่แค่ไม่กี่โลก็ปวดหลังแล้วนะครับ ถึงจะเป็นเป้ที่มีน้ำหนักเบาๆก็ตามนะครับ ก็ปวดหลังอยู่ดี อย่างของผมที่ใช้เนี่ย อันนี้ซื้อมาในราคาหลักร้อยนะครับ ข้างบนจะเขียนว่า Max Load เนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า โล ยังไงก้านพวกนี้ขอให้เป็นชิ้นเดียวนะครับ อย่าเป็นก้านต่อเพราะความแข็งแรงจะน้อยกว่า เฟรมของรถจักรยานทัวริ่งเนี่ยก็จะมีรูสำหรับยึดอุปกรณ์ได้ง่ายกว่าเฟรมของจักรยานประเภทอื่น ส่วนแร็คทางด้านหน้าเนี่ยผมเลือกใช้มาหลายแบบนะครับ แบบที่ผมชอบมากที่สุดคือแบบนี้นะครับ ด้านนี้ก็เป็นการพาดกระเป๋าลงไป แล้วก็มีตัวก้านอันหนึ่งเพื่อสร้างสมดุลระหว่างก้านสองด้าน แบบนี้ก็สามารถจะห้อยกระเป๋าได้มั่นคงมากกว่าแบบอื่นนะครับ อันนี้คือแบบที่ผมได้ลองใช้มาแล้ว ผมว่าอันนี้มั่นคงกว่าแบบอื่น เวลาเลือกซื้อนะครับจักรยานสำหรับเดินทางไกลเนี่ยขอให้ตะเกียบหน้าเนี่ยมีรูสำหรับยึดน็อตนะครับ เพื่อความมั่นคงนะครับ เราจะได้ใส่ได้แบบนี้อย่างพอดีนะครับ ส่วนถ้ารถจักรยานใครที่ยังไม่มีที่สำหรับ ใส่แร็คแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมเคยเดินทางเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือน โดยเอาแค่กระเป๋าสัมภาระสองใบ ใส่ไว้ที่แร็คท้าย แล้วก็มีเต็นท์ มีถุงนอน มีอุปกรณ์ครบ นะครับ สำหรับการเดินทางนะครับ สามารถเดินทางได้หนึ่งเดือนนะครับ เฉพาะข้างหลัง แต่ว่าขอให้เวลาเลือกซื้อ แร็คด้านหลังเนี่ย ให้เลือกแร็คในชนิดที่มีความมั่นคงแข็งแรงและก็รับน้ำหนักได้ดีก็แล้วกันนะครับ